ชื่อใบปออะคนชอบเข้าใจผิดใบปอรวย
ชื่อ IG ใช่ไหมคะ จริงๆ เป็นใบปอกับ January นะคะ
อืม
เอาชื่อกับเดือนเกิดมาสมาร์ทคำกัน
แต่เหมือนใบปอไลฟ์ว่าเอ้ยพอคนเรียกใบปอรวยมันก็ฉันก็อยากรวยแบบนั้นจริงๆนะ
พูดไม่ได้ค่ะว่าโลกเรามันก็เป็น capitalism นะคะ
อืม อืม
มันก็ใช้เงินในการขับเคลื่อนจริงๆ <laughs> หนูชอบเห็นคนพูดว่าแบบเงินซื้อความสุขไม่ได้ ตอนแรกหนูก็รู้สึกว่าไม่ได้ ไม่ได้ตรงไหน มันซื้อได้ เราจะซื้อเสื้อผ้าหรือเราจะซื้อแบบ
อืม
ของที่เราแบบชอบอย่างเงี้ย แค่นี้หนูมีความสุขแล้ว อ่ะ มันก็เคยมี stage ของ stage หนึ่งเหมือนกันในชีวิตที่แบบเออหรือจริงๆมันก็ไม่ได้ว่ะ บางวันที่เรารู้สึก down มาก บางวันที่เราดิ่งมากๆอ่ะ บางทีการซื้อของมันก็อาจจะไม่ได้ helpful แล้วอะบางทีมันอาจจะเป็นช่องว่างในความรู้สึกมั้งคะว่าตอนนี้เราอยากได้ความสุขที่เป็นรูปแบบหนึ่ง ซึ่งมันอาจจะไม่ใช่รูปแบบที่เงินมันให้เราได้ หนูก็เลยรู้สึกว่าเราจะต้อง pay attention กับความสุขมากๆอะค่ะหนึ่งวันมันมี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอะเราก็ไม่อยากให้ตัวเองดิ่ง down ไปทั้งวันอะเวลาที่วันเกิดทีไรแล้วมีคนอวยพรว่าขอให้มีความสุขเยอะๆอะมันอาจจะเป็นคำที่ดู various มากแบบคนพูดกับเราเยอะมาก แต่หนูรู้สึกว่าแบบมันมีค่ามากๆ เพราะฉะนั้นความสุขทุกรูปแบบมันมันมีค่ามากๆค่ะ